สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเอ่อภูมิปัญญาโบราณชุดหนึ่งที่อาจจะถูกลืมไปบ้าง แต่ว่านะกลับส่งอิทธิพลแบบเงียบๆ ให้กับคนสำคัญของโลกตะวันตก เยอะมากเลยตั้งแต่ดาวินชี ไปจนถึงนิวตันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะคุยกันเรื่องเฮอร์เมติกาค่ะ เป็นคัมภีร์โบราณที่เชื่อกันว่าเป็นคำสอนของเทพ Thoth เทพแห่งปัญญาของอียิปต์ หรือที่เอ่อชาวกรีกจะเรียกท่านว่า Hermes Trismegistus นะคะ
อืม ดูเหมือนว่ารากฐานความคิดนี่เก่าแก่มากไปถึงยุคอียิปต์โบราณเลย แล้วค่อยมารวบรวมกันที่อเล็กซานเดรีย แล้วก็เหมือนจะหายไปช่วงหนึ่งก่อนจะมาบูมอีกทีในยุคเรเนซองส์
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การค้นพบในยุคเรเนซองส์เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญมาก
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันครับว่า แก่นความคิดหลักๆของเฮอร์เมติกานี่คืออะไร แล้วมันส่งผลต่อประวัติศาสตร์ความคิดได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มจากแนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องอาตุมคือจิตใจอันยิ่งใหญ่ หรือที่เรียกว่า Big Mind นะคะ
อะตุมคือ Big Mind เอ่อหมายความว่ายังไงครับที่ว่าทุกอย่างคือความคิดในจิตใจเดียวเนี่ยมันแบบว่าฟังดูใหญ่มาก
คือคำสอนนี้นะคะอะตุมเนี่ยเปรียบเหมือนพระเจ้า หรือต้นกำเนิดทุกสิ่ง ท่านไม่ใช่แค่ผู้สร้างที่อยู่ข้างนอก แต่คือจิตใจที่ครอบคลุมทุกอย่างเลย จักรวาล ดวงดาว โลก ตัวเรา ความคิดเรา คือเหมือนเป็นความคิดที่เกิดในจิตใจอันนั้น
อืม แล้วคนเราล่ะครับ มนุษย์อยู่ตรงไหนในภาพนี้ เป็นแค่ความคิดเล็กๆเหรอครับ
เนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจมาก เฮอร์เมติกาบอกว่าจิตใจมนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างตามแบบฉายาของจิตใจอะตุม คือลึกๆแล้วเรามีศักยภาพที่จะเข้าถึงหรือเชื่อมต่อกับอะตุมได้นะ ถ้าเราเอ่อสามารถปลดปล่อยจิตใจจากเรื่องทางกายภาพได้
พอพูดถึงศักยภาพมนุษย์ก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์คือสิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ Man is a marvel
ใช่เลยค่ะ คำสอนนี้ให้เกียรติมนุษย์มาก บอกว่าเรามีสองด้าน คือร่างกายเนี่ยก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่อีกด้านคือสติปัญญาหรือจิตใจ mind อันนี้มีส่วนที่เป็นอมตะอยู่
อ๋อ เหมือนเราเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง โลกวัตถุกับโลกจิตวิญญาณ มีความสามารถเข้าใจถึงสองฝั่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เราเลยพิเศษไงคะ คือแหงนมองดาวก็ได้ เข้าใจจักรวาลก็ได้ แล้วก็ยังใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้ด้วย มันมีประโยคที่แบบทรงพลังมากนะคะว่า เทพคือมนุษย์อมตะ และมนุษย์คือเทพมันไต
โห ฟังดูยกย่องมนุษย์มากเลยนะครับ แต่ เอ๊ะ ทำไมแนวคิดทรงพลังขนาดนี้ ถึงรู้สึกเหมือนมันหายหายไปช่วงหนึ่งแล้วครับ ไม่ค่อยได้ยินในกระแสหลักเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเฮอร์เมติกามีอิทธิพลเยอะมากนะคะ ทั้งยุคเรเนสซองส์ ดาวินชี บอตติเชลลี อาจจะได้แรงบันดาลใจเรื่องสัดส่วนความงามจากตรงนี้ไป
อืม
หรือแม้แต่ยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์คนอย่างโคเพอร์นิคัส นิวตันก็อาจจะได้รับอิทธิพลเรื่องความกลมกลืนของจักรวาล ไม่ใช่แค่เรื่องกลไกล้วนๆนะคะ แล้วก็ไปถึงวรรณกรรมเชคสเปียร์ มิลตัน หรือแม้แต่ในโลกอิสลาม พวกซูฟีก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกัน
แผ่ไปกว้างขนาดนั้นเลยครับ แล้วอะไรทำให้มัน เอ่อ เฟดหายไปล่ะครับ
จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ มีนักวิชาการคนหนึ่งชื่อไอแซคคาโซบอง เขาไปตรวจภาษาในคัมภีร์แล้วบอกว่า เฮ้ย ภาษากรีกนี่นันยุคหลังนะ ไม่ใช่ภาษาอียิปต์โบราณจริง ๆ
อ้าว
ใช่ค่ะ เขาก็เลยสรุปว่าคัมภีร์นี้น่าจะเขียนขึ้นช่วงศตวรรษที่สองถึงสามหลังคริสตกาลไม่ใช่มาจากยุคฟาโรห์
อ้าว กลายเป็นว่าถูกลดทอนความน่าเชื่อถือไปเลยสิครับ ถูกมองว่าเป็นของแต่งขึ้นทีหลัง
ใช่ค่ะ ก็เลยถูกมองเป็นแค่ปรัชญากรีกที่ยืมบรรยากาศอียิปต์มา แล้วก็ค่อยๆ ลดความสำคัญลงไปนานเลยค่ะ จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ
อ๋อ มีอะไรใหม่เหรอครับ
ค่ะ มีการค้นพบสำคัญคือห้องสมุดนักคมาดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ไปเจอต้นฉบับเฮอร์มาติกาภาษาคอปติก วางอยู่ข้างๆคัมภีร์กนอสติกอื่น ๆ เลย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันช่วยยืนยันความเชื่อมโยงกับศาสนาคริสต์ยุคแรก ๆ แล้วก็ชี้ว่าถึงภาษาที่บันทึกอาจจะใหม่ แต่ตัวความคิดน่ะมันเก่าแก่ แล้วก็มีรากมาจากอียิปต์จริง ๆ ค่ะ
เหมือนกับเป็นการกู้ชื่อเสียงกลับมาได้ส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วถ้ามองภาพรวมทั้งหมด เป้าหมายสูงสุดที่เฮอร์เมติกาบอกไว้สำหรับมนุษย์คืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดเขาเรียกว่าการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณค่ะ spiritual rebirth ไม่ใช่เกิดใหม่แบบร่างกายนะคะ แต่การเปลี่ยนสภาวะการรับรู้ข้างในเลย
เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ คือยังไงนะครับ
คือการหลุดพ้นจากความไม่รู้หรือ ignorance นะคะ ที่มันผูกเราไว้กับโลกวัตถุกับกิเลสตัณหา เพื่อไปสู่ความรู้แจ้งหรือ Gnosis คือรู้ความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติที่เป็นทิพย์ของตัวเอง แล้วก็ความเชื่อมโยงกับอาตุมจิตใจอันยิ่งใหญ่นั่นแหละค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางข้างในที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่ต้องปฏิบัติ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วต้องทำยังไงครับ ถึงจะไปสู่การเกิดใหม่ที่ว่าได้
ทางหลักๆ ก็คือการฝึกจิตใจค่ะ ผ่านการเพ่งพิจารณา ใคร่ครวญถึงความงามความเป็นระเบียบของจักรวาล เพราะทั้งหมดนี้มันสะท้อนจิตใจของอาตุ้ง พอเราเห็นความจริงตรงนี้ ใจมันก็จะค่อยๆคคลายจากความยึดติด แล้วก็เอ่อต้องฝึกควบคุมกิเลสตัณหาด้วยค่ะ เพื่อให้ใจมันบริสุทธิ์พอจะรับความรู้แจ้งได้
พอฟังทั้งหมดแล้วเหมือนเฮอร์เมติกาพยายามจะบอกว่า จักรวาลนี้มันมีชีวิต มีจิตสำนึกนะ ไม่ใช่แค่กลไกเปล่าๆ และมนุษย์เราก็ไม่ใช่แค่ฝุ่น แต่มีอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์ มีศักยภาพที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุดได้
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ต่างจากมุมมองวัตถุนิยมที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การกลับไปมองภูมิปัญญาโบราณแบบนี้ ที่มองทุกอย่างเชื่อมโยงกัน มันจะให้มุมมองใหม่ ๆ กับการหาความหมายในชีวิตยุคนี้ ที่อาจจะดูวุ่นวายหรือขาดการเชื่อมต่อได้บ้างไหม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายมากครับ แนวคิดเรื่องจิตใจอันยิ่งใหญ่ที่ทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน หรือเรื่องการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ เพื่อเข้าถึงความรู้แจ้งจากภายในเนี่ย มันยังมีความหมายหรือสะท้อนอะไรให้กับชีวิตคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้บ้างหรือเปล่า ก็ฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ